ครับผม <laughs> กล้วยมันงามเองยี่ปะ ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่ครับของจริงว่าแมนที่เด็ดถ้าตัวผู้กันต้องยกให้ตัวนี้นะครับ ในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนัดวันที่ 30 กันยายนเท่านะครับอ้ายสวัสดีครับ ลูกพ่อใดก็อ้ายนี่
ลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านของแท้นะครับหุ่นทาง วินว่าหวานก็อยู่ทางพุ่นอยู่นะครับ รอมือนี้ว่าตามกว่าหาช่องอ้ายมือนี้สูงหลายปานใดครับอ้ายนี่
143 44ครับ
143 144อายุ
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าผสมได้ไปอ้าย
ยังครับยัง
ยังเนาะราคาห้องได้อ้าย
เปิดไป140,000ครับ
140,000นะครับ
แต่มันมีในใจอยู่มองขาย
เออ ครับ
แม่นเบิดเลย
หน้าหวานหวานๆนี่ต้องยกให้ทีมงาน เบิ่มพันล้านเลยนะครับ อัตลักษณ์มาเต็มๆเลยนะครับ แข้งขาใหญ่ ที่เด็ดมือนี้เลย ตลาดซื้อขายร้อยเอ็ดเฮามีให้เห็นกันเป็นประจำนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกเบิ่มพันล้านราคาห้องไว้140,000 บาท สวย
พันล้านเนาะ
ครับ
เพิ่นมาแสนเลยครับ
140,000ไอ้ ครับ ผมมักแต่หน้าตาเพิ่นละ สายเบิ่มพันล้าน หวานๆเลย ห้องไว้ให้ต่อนะ ถอยออกมาไกลๆเลยนะครับตัวนี้ ดีเลย อ่ะไอ้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ นี่ครับมือนี้บ่ต้องห่วงเลยนะครับ ทีมงาน3-4ช่องเลยมือนี้บินวาบานกำลังสัมผัสอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ไอ้ เดี๋ยวเบิ่งควายงามก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขอเบอร์โทรเพิ่น นี่
เป็นที่ตรงนี้เป็นนครหลวงเนี่ย
ถ่ายสวยๆเลยนะครับผม
เจ๊ถามสวยไว้เจ๊
ผม
สวยกันบ่
ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
093
093
075
075
3380
ครับผมนายฮ้อย
องค์ตะการครับ
ครับผมขอบคุณทีมงานหอยองค์ตะการนะครับ ทีมงาน สวยๆเลยวันนี้ลูกเบิ้มพันล้านนะครับ 140,000 บาท